โอ้นั่นแหละโดนแล้ว ยากันไม่กินไอ้เหี้ย
ตายดิเอาตายดิเหี้ย ไปไหนจะไปไหนคุยเสียงมึงเงียบดิเหี้ยเสียงไม่มีดิคุย
ยากันไม่กินอีกกูว่าไม่ได้ใช้ น่ะเห็นปะยากันอยู่ในเก็บน่ะไม่ได้ใช้กูบอกแล้ว
ตาย ไอ้เหี้ยมึงจำชื่อกูไอ้สัตว์กูอะฟอร์ดอาบาย
เอายามาแต่เอายาไม่เอาไม่ไม่ใช้กูงง
ไม่แดก
เรียบร้อย
พี่ตอนไปซื้อคอมที่จิ๊บพี่ยิ้มหวานเลยนะ
มาแล้ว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 
มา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 เลิกซื้อไปนานแล้วแต่กูรู้จักไอ้แฮกกูก็ไม่ซื้อเลยอะ ไฮฟรียังไม่เอาเลย
ไอ้ไอ้เสือสั่งไปเลยเพื่อนทะลุลงมาป้ายเลยทะลุมาป้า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 ยดิ
ป้ายมาป้ายมาป้ายมาป้าย
แล้วตอนนี้ไม่ใช่ยังไงโยน้ำให้พี่หน่อยดุยแม็กกี้หน่อยลุยสายชาค่ะ
ไปนะคุกเพื่อนกันพูดด้วยไปนะคุก
มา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 เพื่อนมาเฮ้ยขอขออีพีขออีพีขออีโฟโฟกัสลงไปเลยไปเลย
ไป
มึงวางเลยป้ายเขียวมานิดนึงอ่ะวางเลยป้ายเขียวมานิดนึงอ่ะ มึงวางเลยป้ายเขียวมานิดนึงซิกมึงวางเลยป้ายเขียวมานิดนึง
เตรียมลงนะเตรียมลงนะเตรียมลงเตรียมลงเพื่อนเตรียมลงเตรียมลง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 
ข่าวเยอะมึงวางเลยตรงไหน
ฟังเสียงกู ไปรวมดิมให้ลงมาดิมให้ขึ้นมา รวมรวมไปเขียวลงมาดิมให้ขึ้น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 มาขึ้นมา
เยอะเกินลุมเยอะเกิน
เออสวยฟ้า สวย ฟ้าเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยแอมเดียวเพื่อนหน่อยแอมเดียวเพื่อนหน่อยแอมเดียวเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยแอมเดียวเพื่อนหน่อย
สี่เหลี่ยมเสียไม่ได้
เอาเพื่อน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 
เออมันแทงหลังไม่ได้เนาะของเรามันแทงหลังได้ปะ
สวยฟ้าไม่ตายได้ไงวะ
เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์เรื่องจากสันดานเหี้ยยังทำตัวไม่น่ารักไอ้เหี้ยงานนี้มึงอย่าเลยจะไป
เอาสมบอกเอาสมบอกหลังไฟไปเอาสมบอกหลังไฟไปน้อง
เออ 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 เออเอาดิ เออหมายสิงฟ้า เออ เอาโดนดิ
เหี้ยเสี่ยว
กืนว่ะเฮีย อยากกินแต่
เฮ้ยศพออกไม่ได้ว่ะมันวนเต็มเลยวนเต็มเลย
ของดิกักไว้ดิฟ้ากักไฟ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูยิงกันให้ไปก่อนเลย
ขึ้นมาดิ
ไหวแล้วนะเว้ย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 ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วแพ็คหลังไฟหน่อย
ไอ้เหี้ยฟิกไอ้เหี้ยฟิกไอ้ขยะ แล้วคุยอะไรแล้วคุยอะไร
แล้วเป็นคุยอะไร เฮีย ไหวปะกูเปล่า
ดึงศพไปหน่อยดึงศพไปต่อหน่อยดึงศพไปต่อหน่อยดึงศพไปต่อหน่อยเพื่อน
แจ็คกูถามว่ามึงชุบเพื่อนคุย
ดึงศพไปต่อหน่อยดึงศพไปก่อนดึงศพไปก่อนเพื่อน
คุย ไหวเปล่าวะไอ้เฮีย กักไฟเลย
ริว
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย เอามาดิลงมาเอาดิลงมาเอาศพดิ ลงมาเอาดิ ไอ้เหี้ย
เพื่อนอยู่ไหนวะกูเอาศพออกไม่ได้เลย
ก็ไม่มึงก็ไม่ต้องเอาออกเลยฟ้ามึงเล่นไปเลย
กลับมากลางไฟนะกลับมากลางไฟ
ไอ้ฟ้าเล่นในไฟ
โดนแล้วนะกลืนแล้วนะ
เอาศพออกไม่ได้นะ
โดนแล้วนะกลืนแล้วเรียบร้อยดอกเดียว
แม่เพื่อนปืนปืนเราอยู่ไหนวะ
ปืนบนรถไม่มี
โอ้กลืนแล้วด้วยนะ
อยู่ไหนวะ
โอ้ยเฮียกลืนไปแล้วด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
กูรอเอาศพออกโคตรนานอ่ะ โอ้ไม่ได้เลยเว้ย
ปืนบนรถไม่สู้เว้ยเฮีย
ปืนบนรถแพ้
โอ้โคตรเซ็งเลยดูช่องไอ้เฮียฟ้าแม่งแบบเพื่อนหายหมดเลย ดูลูกชิ้นนี่ว่ะ
ไหนเว้ยเพื่อนรอแป๊บนึงนะ
โอ้โห
รอกูแป๊บนึงกูกำลังไป มึงต้องไหวเพื่อนมึงต้องไหว ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง
ไปรีบเข้าไฟให้ไวที่สุดนะ
โอ้โหปืนหลังบ้านมึงไม่มาแต่แรกไว้เบา
เดี๋ยวกูไปเล่นหลังบ้านมันให้
น่ะบ้านเราแทบจะไม่มีเลยพี่ว่าวเอ้ย บ้านเราเนี่ยหลังบ้านเราจะไปบ้านเขาทำไม อู้ เนี่ยบ้านหลัง
หลังบ้านเนี่ยไปกำลังไปกำลังไป มาเพื่อนออกหลังบ้าน
อะไรอีกวะไอ้เบาพังไหมเนี่ยมึงเอ้า
เว้ยเอ้ยรถพังไอ้หน้าเหี้ย
เย็นเย็นกำลัง
ผมโดนสองคัน
แม่งเข้าวงสวยชิบหายกล่องซ่อมที่มีแม่งให้หีไปหมดละ ต้องลงไฟแล้วว่ะจังหวะนี้
ปืนบนไฟปืนบนรถสู้เขาไม่ได้เลย
โดนไล่สามสี่คันเนี่ย
ไม่งั้นกลับมากลับมาบ้านเราก็ได้นะถ้าไม่ไหวอ่ะ
ผมสอง
ที่ไหนแล้วอ่ะกัปตันน่ะ
เฮ้ยใครใครสามารถมาชุบหลังไฟได้บ้างผมอยู่กับเพื่อนอยู่
งั้นโถไปหลังไฟแล้วก็ได้ปืนปืนโถไปหลัง
เร็วเร็วเร็วผมอยู่หลังไฟอยู่
ปืนปืนโถไปหลังไฟเลย
กำลังไปกำลังไปโดนเฟอร์มันเนี่ย
กูปืนโถไปหลังไฟ
โอ้ยเฮียตอนแรกกลืนไปแล้วด้วยเฮียบอกให้เอาศพออกไม่ได้เอง
เฮ้ยผมอยู่หลังไฟมันมามาแทนหน่อยได้ไหมมาแทนหน่อยได้ไหม
กำลังไปกำลังไป
กูจะพุ่งชุบกูจะพุ่งเข้าไปชุบ บัสเดี๋ยวพี่จะจอดนะพี่อยู่ทอเลโม่ขาวแดงดำแดง
ไม่ต้องลง
ลงนะกูลงนะ
มึงจะลงทำไมวะเอ้ยอย่าไปลง
ไม่สับ
เออ
โอ้โหเฮ้ยแม่งมาวงไฟมากูนะกลับบ้าน
ไปไปเล่นเอาเพื่อนมา ไปเอาเพื่อนดีกว่าวาวกินยากันตันไปเอาเพื่อน
กลับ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 ขึ้นรถกับผมขึ้นรถกับผม
ไปไปไปที่บอกไป
มากับพี่น้องมีปืนใช่ไหม
ยาวิ่งแม่งดีจริงไหม
มีกระสุนปะ
มีมีมีกัน
เอากระสุนไหมพี่เลขสองเก้า
ฮะมึงไม่ได้เตรียมอะไรเลยเหรอวะไอ้เบา
ผม
โอ้กูเห็นแล้วกูงุนหงิดว่ะ เบามึงทำแบบไปยิงในไฟได้ไหม
ไปไปลงลงชุบเลยลงไปชุบลงไปชุบลงไปชุบ เฮ้ยเอาศพมาเอาศพเอาศพให้กูดิโยนศพให้กูดิโยนศพให้กูดิเอาไอ้เหี้ยพังไอ้สัตว์มีกล่องซ่อมป่ะมีกล่องซ่อมป่ะ สองเก้าสองเก้าสองเก้าคิดมาเลย โอ้ยมันดันมาตรงนี้
อะไรวะว่าวแม่ง เขาไปเล่นในไฟเลยก็ได้นะว่าว มึงอย่างนี้มันไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
ไปเล่นดันขึ้นไปเล่นดันขึ้นไปเล่นน้องดันขึ้นไปเล่น
ตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
ไม่อันนี้ใครตายมึงตายปะเนี่ย
ไม่ไม่ตายกลับไปเล่นตรงกลางพี่ว่าวกลับไปเล่นตรงกลาง
กำลังไปกำลังไปน้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ห่วงรถมึงยิงไหมเนี่ยเอา ยากันมึงก็ใช้ดิไอ้วาว โดนกว่าโดนอีโม ยากันไม่ใช้ละน้อง
ตาย
ยากันนะ เดี๋ยวก็โดนยิง
หลังหลังมึงตัวนึงเดี๋ยวกูล็อกให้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 
ยากันไม่กินด้วยนะไอ้สัตว์ ยากันวาว โอ้พี่บอกไม่กินยากันยาวิ่ง
เอาตายนะเอาตาย เอาให้ตายเราเอากล่องซ่อมไหมกูกูอยากได้กล่องซ่อม
ยากันยาวิ่งละว่าวครับ
เจ๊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 
เดี๋ยวก็โดนยิงใครดูนะใครดูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิง
พี่ว่าวิ่งไปกลางพี่พี่ว่าวิ่งไปตรงกลางพี่ว่าวิ่งไปตรงกลาง
โอ้โหเหี้ยตรงนี้เยอะจังวะ
ยากันยาวิ่งไม่กินเว้ย เออนั่นแหละอ่ะกินตอนที่เขายิงมึงอ่ะ ไม่กินยากันดีๆเฮีย ปืนในวงไฟไม่มีเสียเปรียบเดี๋ยวยากันไม่กินด้วยนะต้องโดนปล้นใครดูว่าต้องโดนปล้นก่อน ที่จะกินไอ้เหี้ยมึงไม่กินยากันอะไรเปล่าเอ้ย มึงเล่นยาก
เพื่อนตาย
ชุบยังชุบยัง
หน่อยช่วยหน่อยมา
พี่ตู้ชุบพี่
โอ้นั่นแหละโดนแล้ว ยากันไม่กินไอ้เหี้ย
ตายดิเอาตายดิเหี้ย ไปไหนจะไปไหนคุยเสียงเงียบดิเหี้ยเสียงไม่มีดิคุย
ยากันไม่กินอีกว่าไม่ได้ใช้ น่ะเห็นปะยากันอยู่ในเก็บน่ะไม่ได้ใช้กูบอกแล้ว
ตาย ไอ้เหี้ยมึงจำชื่อกูไอ้สัตว์กูอะฟอร์ดอาบาย
เอายามาแต่เอายาไม่เอาไม่ไม่ใช้กูงง
ไม่แดก
เรียบร้อย อืมเสียงลั่น อย่าลืมยากัน เอ้าไอ้เฮียที่นี่ยาวิ่งไม่มีเหรอวะ เอาที่นี่ยาวิ่งไม่มีที่นู่นมีสัตว์ ไอ้เซิร์กอยู่ไหนเนี่ยเซิร์ก
ครับคุณลุงว่าไง
เนี่ย
ตีของอยู่ไว้รอเล่น story ที่มาไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่
ที่ไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อยู่
พรุ่งนี้สามทุ่มมึงอยู่ไหน
แต่ฮกซุนฮกซุนเขารีบจัดเลยครับ
เลเวลละ
รีบอะไรวะ
รีบมากแล้วเหมือนเขาอยากโดนครับเขาแบบ ว่าเรียกเขาแบบเขาพร้อมใส่
เรามีพรุ่งนี้ไง
แต่ตายแล้วยาการหายนี่แม่งโคตรหนุกเลยว่ะแบบว่าเฟี้ยวจัดเลยผมชอบจัดเลยเนี่ย
มันรีบไปไหนอะฮกซุนอะ นายคนเราไม่พอเราไม่พร้อมไงมันอยากฆ่าเชือดปะ เชือดนิ่มๆปะ
อะไร มันตั้งก๊กกันเลยเมื่อกี้อยู่เลเวลล่างอะมันยืนกันเต็มผืนเลยอะ ไม่รู้มันข่มใครอะเออเปิดตะโกนด้วยตีแท็กเกอร์ติดนี่ ไอมาเชลมากไอมาเชลมากตะโกนเห็นผมอยู่กวนตีนจัด
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เลเวลล่างแต่ไม่มีคนนะเลเวลล่าง
มันไล่ที่อะไรเราหมดเลยลุง
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ไล่ทุกอย่างครับ
โอ้
มันไล่ได้ด้วย
เอาเลยนี่หว่า
มันบอกว่ามันจัดที่ไว้แล้วแก๊งไหนแม่งมาแหลมนะผมยืนอยู่คนเดียว
ไอตีก็โดนมันไอตีก็โดนมันเช็ค
เออจริงครับพี่ผมโดนเช็คแล้ว